ต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยงานในวันนี้เนี่ยจะจัดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าเกิดไม่มีผู้ใหญ่ใจดีจากทางแมงป่อง
ใช่ค่ะขอกราบหน่อยดีไหมคะกราบกราบงาม
นะคะวันนี้นะครับต้องขอเรียนเชิญ คุณณรันรัตน์นันดลผู้อำนวยการฝ่ายขายและการตลาด บริษัทแมงป่อง หนึ่งเก้าแปดเก้า จำกัดมหาชน ขึ้นกล่าวเปิดงานขอกราบเรียนเชิญครับ
ๆค่ะเรียนเชิญค่ะ
ค่ะก็จริงๆแล้วขอบคุณนะคะทุกๆท่านที่ให้เกียรติมาในวันนี้นะคะจุดประสงค์ของงานในวันนี้จริงๆก็ง่ายมากเลยคือต้องการให้มีพื้นที่สำหรับคนที่ชอบดูหนังฟังเพลงนะคะได้มาคุยกันแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลที่ใกล้จะออสการ์แล้วนะเชื่อว่าหลายๆคนในที่นี้ที่มาก็ได้ไปดูหนังหลายๆเรื่องมาแล้วนะคะที่จะเข้าชิงดังนั้นก็ขอให้มาแล้วก็ enjoy นะคะก็เราทำให้สวยงามนะคะทีมงานตั้งใจจัดอย่างเต็มที่ดูอลังการนะคะแต่ว่าความตั้งใจเราต้องการให้สนุกสนานเป็นกันเองดังนั้นก็อย่าลืมนะคะมีไอเดียอะไรก็แชร์กันได้นะคะแล้วก็ขอขอบคุณพิธีกรทั้งสองท่านนะคะที่มานะคะรวมถึงอาจารย์ประวิทย์แล้วก็คุณเจไดยุทธด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็ที่สำคัญสำหรับสื่อมวลชนแล้วก็ทุกคนที่ให้โอกาสมาในวันนี้นะคะก็หวังว่าจะสนุกสนานแล้วก็ได้ข้อคิดอะไรดีๆกลับไปค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เราก็ได้รับเกียรติจากกูรูนะครับที่เขาเรียกว่าคร่ำหวอดในวงการภาพยนตร์เนี่ยมา
ใช่
แล้วก็ได้รับการยอมรับนะครับจากนักดูหนังทุกคนเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะท่านแรกเลยดีกว่าค่ะคุณเอิร์ธท่านแรกนะคะคุณประวิทย์แต่งอักษรค่ะซึ่งเป็นนักวิจารณ์หนังค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะเชิญค่ะ
อาจารย์ประวิทย์ครับ นั่งบน director chair เลยค่ะ
ท่านที่สองค่ะคุณเอิร์ธ
ท่านที่สองนะครับก็ท่านนี้จะรู้จักกันดีนะครับในโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับเพราะว่าท่านเนี่ยเขียนบล็อกแล้วก็บล็อกเนี่ยโด่งดังมากก็คือคุณเจรายุทธครับ
เป็นบล็อกเกอร์นะคะ เชิญค่ะ
คุณเจรายุทธนอกจากจะเป็นบล็อกเกอร์ที่ดังแล้วเนี่ยก็เป็นนักแปลนะครับนักแปลซับไตเติลนะครับของภาพยนตร์เรื่องดังๆหลายเรื่องแล้วก็อย่างปีนี้เนี่ยคุณเจรายุทธก็แปลนะครับซับไตเติลของภาพยนตร์ออสการ์เนี่ยหลายเรื่องเลย
อืม ค่ะ คนใกล้ตัวนะคะ
แน่นอนนะคะวันนี้มาแล้วต้องมาให้คุ้ม
อ่ะ มาแล้วก็ต้องมาให้ครบให้คุ้มนะคะอืมเอาล่ะกราบสวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะทั้งสามท่านสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มันก็มันเป็นมันมีประวัติยาวนานมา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 ตั้งแต่สมัยผมยังเล็กๆอ่ะทำนองเนี้ยเพราะฉะนั้นความที่มันมี ความยาวนานของการแจกรางวัลมันก็เลยทำให้มันเป็นที่สนใจมากกว่ารางวัลอื่นๆวันนี้ถ้าตอบถ้าถามว่ายิ่งใหญ่ไงทำไมถึงยิ่งใหญ่ตอบไม่ได้
อืมอย่างอาจารย์ประวิทย์เองเนี่ยอาจารย์เริ่มอาจารย์เริ่มติดตามออสการ์เนี่ยนะครับ มา มามานานหรือยังเอ่ย
โอ้ก็ นานมากครับคือผมว่าในถ้าถ้าดูจากหน้าตาของน้องๆในห้องนี้ก็คง หลายคนคงยังไม่ยังไม่เกิดตอนที่ผมสนใจคือเอาง่ายๆผม เริ่มคือความที่เราเป็นคนที่ชอบดูหนังเนี่ยสิ่งที่สิ่งวิธีหนึ่งที่เราจะใช้เป็นเหมือน guideline หรือว่า ตัวทางเลือกในการดูว่าเราจะดูเรื่องอะไรดีเนี่ยก็คือดูจากหนังที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลทีนี้เนี่ย ออสการ์ปีแรกที่ผมจริงๆไม่ค่อยอยากพูดเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับเพราะมันมันจะสะท้อน วัยวุฒิของผมนะแต่ว่า
สะท้อนไปถึงอายุ
เออแต่ว่าในเมื่อท่านต้องพูดตรงๆก็คือว่าออสการ์ปีแรกที่ผมได้ ได้ได้ดูเนี่ยจริงๆรับรู้เรื่องออสการ์มาช้านานแล้วตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ต้นๆตั้งแต่เด็กๆเลยทีนี้เนี่ยประเด็นก็คือว่า สมัยนั้นเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยเพราะฉะนั้นข้อมูลข่าวสารทั้งหลาย
อ่ายังไม่มีช่องยังไม่มีอินเทอร์เน็ตยังไม่มีสื่อสิ่งพิมพ์อะไรต่างๆ
สื่อสิ่งพิมพ์เขาไม่ลงข่าวพวกนี้ด้วยหนังสือพิมพ์ไทยนะไม่ต้องพูดถึงเลยว่าเขาไม่ลงเรื่องราวเกี่ยวกับออสการ์แน่นอนเพราะฉะนั้น
ก็คือเหมือนว่าออสการ์มันห่างไกลจากเรามากถูกไหมอาจารย์คือเราอยู่กรุงเทพออสการ์อยู่นู่นลอสแอนเจลิสเนี้ย
มากมาก คืออย่างนี้ฮะ ใครที่ตอนนั้นเนี่ยจะเป็นที่รู้กันว่าออสการ์แจกประมาณเดือนเมษาเมื่อก่อนประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า สองพันห้าร้อย สักอย่างนึงครับแล้วก็ มันจะมีหนังสือพิมพ์อยู่สองฉบับเท่านั้นที่จะลงผลออสการ์คือเนชั่นกับบางกอกเวิลด์ ไม่ใช่บางกอกโพสต์นะบางกอกโพสต์เนี่ยเป็นเป็นหนังสือพิมพ์ที่ออกตอนเช้าแล้วก็บางกอกเวิลด์เนี่ยมันเป็นหนังสือพิมพ์กรอบบ่ายนั้นออสการ์เนี่ยมันจะแจกตอนผมว่าน้องๆเนี่ยคือกำลังดู Star Wars อยู่นี่สิ่งที่ผมพูดคือกาแล็กซี่อันห่างไกลมากนะครับก็คือ ออสการ์มันแจกตอนเช้าฉะนั้นผลรางวัลมันจะออกตอนเช้าบางกอกโพสต์จะลงไม่ทัน มันก็เลยเราจะได้ดูกรอบต้องไปหาซื้อหนังสือพิมพ์ที่ชื่อบางกอกเวิลด์ซึ่งก็จะลงผลออสการ์แล้วเนี่ยก็จะเป็นที่รู้กันว่าทุกทุกทุกปีเดือนเมษาต้นอาทิตย์อาทิตย์แรกหรืออะไรประมาณนี้ผมจำไม่ผิดนะก็ต้องก็ต้องติดตามผล อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งก็ นั่นแค่ผลคืออย่าว่าแต่ว่าแต่ว่าจะได้ดูเลยโอกาสที่จะได้ดูหนังยุคนั้นยังไม่มีแล้วอีกอย่างตอนที่ผมติดตามออสการ์เนี่ยตอนนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่ บริษัทหนังฮอลลีวูดเนี่ยไม่ส่งหนังเข้ามาฉายในเมืองไทยปีแรกที่ผมสนใจการดูหนังเนี่ยพวกเนี่ยประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อย เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งก็ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ยี่สิบอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งก็ก็นาน
แล้วอย่างแบบปีนี้อาจารย์กับพี่วุฒิมองว่ามีอะไรไฮไลท์ไฮไลท์ที่แบบโดดเด่นที่ดูเป็นแบบเป็นเทรนด์เทรนด์ขึ้นมาชัดเจนบ้างเนี่ย
ยังยังยังรู้สึกว่าไม่เห็นไม่เห็นอะไรโดดเด่นเหมือนปีอื่นๆที่มันจะมีอะไรที่ว่า เด่นออกมาเป็นเฉพาะออกมา นอกจาก แต่ที่เห็นก็คือการพยายามสร้างอะไร ผิดแปลกๆใหม่ๆการทดลองอะไรใหม่ๆในในในการทำภาพยนตร์อย่างเช่นที่บอยฮูดได้เข้าชิงรู้สึกว่ามันก็เป็นการทดลองอะไรใหม่ๆให้กับวงการเพราะตอนนี้รู้สึกว่าหนังหนังมันถึงยุคที่แบบว่าทุกอย่างมันเดิมๆแล้วอะ วิธีการเล่าเรื่องก็เดิมๆอะไรเงี้ยแล้วก็
ซ่า
วิธีใช้แล้วคราวนี้ก็กำลังมีนะ นักทำหนังรุ่นใหม่ๆที่อยากจะหาวิธีการเล่าเรื่องแบบใหม่ๆหรือวิธีการใช้ เทคนิคในการเล่าเรื่องแบบใหม่ๆมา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 ในการสร้างหนังซึ่งรู้สึกว่าออสการ์เนี่ยพยายามจะให้สิ่งนี้กับ กับ นักสร้างหนังในปีนี้แม้กระทั่งอย่างอย่าง Birdman เองที่ที่ที่ได้เข้าชิงเยอะที่สุดเนี่ยมันก็มีความแปลกใหม่ในแง่การนำเสนอในเรื่องในในการเล่าเรื่องที่มีการใช้ long take การพยายามสร้างสร้างวิธีการสร้างสรรค์ การเล่าเรื่องที่ที่แตกต่างจากจากขนบเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันดับต้นๆเลยก็คือ Birdman กับ Boyhood อย่างเงี้ยโดยเฉพาะอย่าง Boyhood เนี่ยมันเห็นได้ชัดเลยว่ามันเป็นหนังที่ สตูดิโอใหญ่อะไม่สามารถสร้างหนังแบบนี้ได้ ใช่ไหมคะคือ มันไม่มีทางเลยที่สตูดิโอใหญ่จะอนุมัติเงินให้กับหนังที่ต้องใช้เวลาถ่ายทำถึง สิบสอง ปี ซึ่งจริงๆแล้วการเซ็นสัญญาในการสร้างหนังเรื่องนี้มันก็มีผลแค่ประมาณ เจ็ด ปีเองใช่ไหมครับแต่เหมือนแบบหนังเรื่องนี้มันสามารถทะลุผ่านวิธีการทำงานแบบสตูดิโอ ใหญ่หรือสตูดิโอฮอลลีวูดที่มันครอบอยู่เนี่ยโดยใช้วิธีการทำงานแบบอินดี้แบบปีนึงเซ็นเอ่อคนที่อนุมัติเงินสร้างทุนสร้างก็เซ็นเช็คสองแสนให้ริชาร์ดลิงเลเตอร์แล้วก็อ่ะเอาไปทำหนังปีนึงผ่านไปปีต่อมาก็เซ็นเช็คสองแสนอ่ะให้ไปทำหนังแล้วก็สิบสองปีมันต้องอาศัยความไว้วางใจไว้เนื้อเชื่อใจแล้วก็ความกล้าเสี่ยงกล้าท้าทายของแบบคนทำอ่ะซึ่งซึ่งผมมองว่าถ้าเกิดสมมติแบบหนังแบบนี้มันจะได้รับรางวัลออสการ์เนี่ยมันก็สมควรนะคะแล้วก็เหมือนเป็นการแบบอ่ะเชิดชูวิธีการทำหนังแบบ คนเล็กอะไรอย่างเงี้ย
หมดการเสวนาไว้เพียงเท่านี้นะคะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ อาจารย์ขอขอบคุณอาจารย์ประวิทย์นะคะขอขอบพระคุณพี่ยุทธด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณด้วยนะคะ
และอย่าลืมนะคะเดี๋ยวเช้าวันจันทร์ที่
ค่ะ
ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์เวลา แปดโมง เดี๋ยวเราเจอกันในโซเชียลเน็ตเวิร์ก
ค่ะ
เฟซบุ๊ก อะไรทุกอย่างหรือว่าถ้าเกิด
จำหน้าคุณเอิร์ธเอาไว้ให้ดีนะคะ
ถ้าเกิดใครอยากจะไปร่วมนะคะเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์นิดนึงการประกาศผลรางวัลออสการ์นะคะแต่ถ่ายทอดสดนะคะบนจอหนังที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ขอเชิญที่รัชโยธินนะคะ
ค่ะ
งานเริ่ม เจ็ดโมงอ่ะเริ่มถ่ายตั้งแต่เดินพรมแดงเลย
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะทุกท่านที่มาได้รางวัลหมดเดี๋ยวรับของรับของที่ระลึกด้านหน้าเลยนะคะเอาละค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะแล้วพบกันใหม่ เมื่อมีโอกาส <laughs> สวัสดีค่ะ